จอดรถยังไงให้เข็นได้กรณีที่รถคุณเป็นเบรกมือไฟฟ้า คันนี้เป็น The All New Camry ตัวใหม่นะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ P เกียร์จอดแล้วนะครับ พร้อมที่จะจอดให้เข็นได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 2 ครับ เหยียบเบรกเท้าค้างไว้ครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ กดปุ่มเบรกมือไฟฟ้าลง 1 ครั้งครับได้ยินเสียง solenoid นะครับ ตรงไฟเบรกมือเลข 240 หายไปแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ ดับเครื่องครับ ไม่จำเป็นต้องดับแอร์นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ใช้ไส้กุญแจนะครับ ที่ถอดมาจากรีโมทของรถนะครับ แกะออกมานะครับนี่ครับนำมาเสียบที่รูเล็กด้านหน้าคันเกียร์เสียบไปก่อน มีช่วงให้กดนะครับกดค้างไว้ครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ดึงคันเกียร์ลงมาที่เกียร์ว่างครับ จาก P ลงมา 2 แก๊กครับ โอเค แล้วก็เอามือออกครับ ทีนี้เราวิธีการเช็คครับ ถ้ามันเลยมาที่ D ไม่เป็นไรครับผลักตบไปมันจะไปสุดที่ตัว N พอดีครับ ต่อมาครับ เมื่อเราขึ้นรถมาแล้วนะครับ จะเดินทางต่อครับทำยังไงครับ ขึ้นรถมาแล้วครับ เหยียบเบรกเท้าครับ ดันเกียร์ไปที่ P ครับ แล้วก็กดปุ่ม start รถได้เลยครับ เท่านี้ครับ เดินทางต่อได้แล้วครับ